สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดค่ะ ท่านผู้ชมค่ะดูค่ะดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เต็มแล้วนะคะสองถัง สวยๆเลยค่ะ ด้านด้านด้านหลังต้อมอีกถังหนึ่งนะคะ อุ๊ยต้อมหลุดเฟรมละ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าจะให้ท่านผู้ชมได้ชม ได้ชมเห็ด ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะดอกใหญ่ใหญ่ มันจะอยู่ในสาหร่ายนะคะ ท่านผู้ชมสาหร่ายสาหร่ายพวกเนี้ย มันจะทำให้ พื้นดินชุ่มชื้นแล้วก็เห็ดจะมีความชุ่มชื้นแล้วเขาก็จะต้นใหญ่ดอกใหญ่ต้องมาให้ท่านผู้ชมได้ชมสาหร่ายใกล้ๆนะคะ ต้นเขาก็สวยนะคะท่านผู้ชม สาหร่าย ต้อมถอนเห็ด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  ใหญ่มากค่ะ สวยด้วยเอามาทำดอกไม้ได้เลย <laughs> ดูค่ะท่านผู้ชมโอ้ยมันมีความสุขมันได้เข้าป่ามันได้เก็บเห็ด ขอบคุณป่าฟินแลนด์นะคะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องเก็บข้างนี้ก่อน วันนี้ต้อมเอากรรไกรมาเก็บนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอ ตัดอย่างนี้เลยค่ะจึ๊บแล้วเขาจะสวยมากเลย มาเอาไปแกงกันนะคะท่านผู้ชม เยอะมากๆเลยค่ะ ตัดตัดตัดค่ะเต็มถังแล้ว เต็มสองถังแล้วนะคะ อุ้ยอ่อนสอนจ้ะท่านผู้ชมจ้า มาเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ สนุกขายสนุกแจกเลยค่ะพรุ่งนี้ วันนี้ได้เห็ดเยอะ <laughs> ท่านผู้ชมท่านใดอยากกินแกงเห็ดขาเหลืองหรือเห็ดซุปปิโร่วะหรือเห็ดสีน้ำตาลก็ เอามือสอดในกล้องเข้ามาหยิบไปเลยนะคะ แกงอร่อยค่ะแกงแกงใส่ผักชีลาวแกงแบบลาวๆบ้านๆเราแซ่บซดน้ำฮ้อนๆอร่อยหรือจะเอาไปยำก็ได้นะคะ เอาไปยำเอาไปทำบางคนเขาก็เอาไปทำก้อย เอายำใส่วุ้นเส้นก็ได้ค่ะ พูดแล้วก็ หิวข้าวอยากกินแกงเห็ดสดร้อนๆ ปีนี้ต้อมยังไม่มีเวลาแกงเลยค่ะท่านผู้ชม เก็บเห็ดทุกวันนะคะ เลิกงานตอนเย็นมาก็เก็บ แต่ว่าตรงนี้ วันนี้นี่ต้อมหยุดงาน holiday หนึ่งวันค่ะ ก็เลยมาเก็บเห็ด เห็ด เห็ดป่านี้นะคะ ท่านผู้ชม อุ้ยหลุด หลุด หลุดเฟรมอีกแล้ว เห็ดป่านี้นะ จะ จะ จะไกล จะไกลจากบ้านต้อมมากๆเลย ก็ ขับรถมาประมาณ สี่สิบ นาที เป็นป่าที่ต้อมมาเก็บทุกปีค่ะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ก็มาปีไหนก็มีให้เก็บได้ตลอดเลยค่ะ เป็นป่าที่ เอ่อ ชาวบ้านไม่ค่อยได้เข้ามาเก็บกันสักเท่าไหร่ โอ้ยขอโทษนะคะ นอนคุยกับท่านผู้ชม ไม่ ไม่เชิงนอนคุยค่ะ เพราะว่าต้อมต้องเอนตัวมาอย่างเงี้ย ไม่งั้น มันก็หลุดกล้องค่ะ <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชม เก็บเห็ดต่อ เก็บเห็ดต่อ เก็บ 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 เก็บเห็ด เก็บเห็ดไปขาย ขอบคุณป่าฟินแลนด์ที่มีอาหารฟรีให้ มีเห็ดดอกสวยๆใหญ่ๆได้เก็บ ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเห็ดเหม็นเหม็นกลิ่นขึ้นราอะไรนะคะท่านผู้ชม เห็ดตัวนี้จะไม่มีกลิ่นแล้วก็เป็นเห็ดที่ ปลอดภัยไม่มีพิษอะไรเลย ถ้าไปต้มไปแกงก็เดี๋ยวเดียวค่ะ พอเดือดเดือดใส่เครื่องใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปต้มน้ำแล้วเททิ้งอะไรเหมือนเห็ดบางชนิดนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ นั่ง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  ขอนั่งพับเพียบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอได้รับความขอบคุณและปรารถนาดีจากวิถีไทยฟินค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยมีความสุขขำอยู่คนเดียวเนาะ พื้นมันเปียกค่ะท่านผู้ชม <laughs> บ๊ายบายค่ะ